สามเก้าสองนี่ปู่ถูกเยอะไหมครับปู่
รวมเงิน ยอดเงินแล้วได้สี่หมื่นกว่า
สี่หมื่นกว่า
เกือบห้าหมื่น
อืม ครับปู่ อืมสี่ห้าหมื่น
ถ้าเขาจ่ายเต็มนะ
ครับ
ถ้าจ่ายบาท เลขสามตัวจ่ายเต็มจ่ายบาทสี่ร้อยห้าสิบอะไรนี่ได้ ได้สี่หมื่นกว่า
โอ้ครับครับผมก็ถือว่าถูกตาม
อืมค่ะ
เจอกัน
ฤาษีนะครับผมครับผมมาพบเจอกันอีกแล้ว
เอา เอางวดละคลิป
ครับ <laughs> งวดละคลิปงวดก่อนได้ลงคลิปเดียวนะปู่เนาะ
คลิปเดียว
ครับ
เสียดาย
ครับ
ถ้ามาก็ได้อยู่เพราะปู่ก็จุดธูปได้
จุดธูปได้ตัวไหนครับปู่
ได้เจ็ดหกสอง
เจ็ดหกสอง
ใช่ หกกับเก้าตัวเดียวกัน
อืม อ๋อเลขธูปได้เก้าสองเลขสูตรคำนวณ
ไม่ใช่ไหมครูคำนวณได้เก้าสอง
อ๋อสูตรคนได้เก้าสอง
เลขธูปได้หกสอง
ครับ
ก็
อืม
ก็พอดี
ครับ
ปังด้วยกันเลยมัน
ครับ
อืมค่ะ
ไม่ยากเลขหกก็เลขเก้าตัวเดียวกันจริงๆ
ครับปู่
ปู่เชื่อเลยเพราะว่าตั้งแต่ลงคลิปแรกก็เก้าหกสองก็ตัวนี้เลย
อืมครับครับผม
ตอนตอนแรกว่าปู่ว่าได้ เลขเก้าเอาหกหกมาแทนได้
ครับ ครับปู่
ก็จำไว้เลย
ครับ
ตัวอื่นก็ไม่ไม่เชื่อเท่าไหร่ว่าเก้าหกนี่เชื่อ
ครับ อืมปู่อยู่จังหวัดอะไรจ๊ะแอดอยู่บุรีรัมย์ นะครับ บางเจ้าเนาะถูกเลขเก้าสองตัวเดียวถูกห้าแสนหกแสนโอ้โห <laughs> เลขแค่เลขสองตัวคิดดูเลขสามตัวถูกน้อยกว่าเลขสองตัวอีกปู่
ใช่
เราก็หยิบจับไว้พอฟังนะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะปู่เนาะ
อืม
มันสูตรมันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ
ก็ ก็ก็ไม่ได้เลขชอบอะไรเลข
อืม
ตัวนี้ก็เฉยๆ ถ้าชอบกูก็ฟันหนัก เรื่องมัน
ค่ะ
อืมครับ
ก็มัน ก็งวดที่แล้วมันพลาดไง
ครับ
ไม่มาเลย
ไม่ไม่ถึงงวดที่มันออกอะไรนะ
สามห้าสอง
เออสามห้าสองอืม
สามห้าสอง
แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เข้าใช่ไหมคะ?
ครับ
ก่อนหน้านั้นมันเข้าแต่เราไม่ไม่ได้ลง
อืม
ครับ
ไม่ลง
ค่ะ
ครับ
เพราะเพิ่งจะได้ไงงวดพอลงงวดแรกก็ผิด
ครับ
นี่งวดที่สองนี่แหละเราก็ปล่อยไปตัวเดียวก็เฉยๆไม่ไม่ฝันไม่อะไรเลย
อืม ค่ะ
อืม
แต่
เรื่องมัน
ครับ
ว่าอั่น สามศูนย์เก้า ก่อนหน้านั้นก็เข้าอยู่เนาะค่ะ
เข้า
อืม
ก็เข้ามาตั้งแต่ไอ้สองสองเจ็ดไหลมาจนถึงสามศูนย์เก้า
อืม ครับ
แล้วก็จากนั้นมามาเว้นมาเว้นงวดที่แล้วนี่แหละ
ค่ะ อืม
ครับ
บอกเข้าวันนี้ ก็
สามสี่ งวดหลุดงวดหนึ่งก็เดินดีเดะค่ะ
ลบวันหนึ่งโอ้ยคุ้มยน
เพราะว่ามันเป็น สามตัวตรง
อืม
ๆ เนาะ
มันสาม
ครับ
ค่ะเนาะ
ตัวตรงๆหาผมอีกแล้วปู่ก็ว่า
อืม
สักวันต้องเป็นวันของเราสักวันต้องเป็นของเรา
ครับ
มาจริง
อืม
ครับ อืม
ๆถึงวันของเราแล้วเมื่อวาน งงเอ๊ะถูกหรือเปล่าวะทำไมมันออกตรงแท้พอมาดู
<chuckles>
<chuckles>
ดูแล้วดูอีกเอ้าถูกถูก
อืม
<chuckles>
แต่ว่า
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ตื่นเต้นเลยเฉยๆเพราะว่าสติปู่ดีมากเลย
อ๋อ
ไม่ร้องรำทำเพลงไม่เต้นร้องแรงเต้นกาไม่ไม่ส่งเสียงเลยเลยเงียบ
ครับ
ไม่ปีไม่ปีปากบอกว่า
เฉยๆ
ปู่มองมองภาพอีกมุมหนึ่งว่าไม่ดีหรอก
ครับ
เรื่องพวกนี้มันบาดใจคนที่เขาเขาอ่อนซอน
ครับ อ๋อ บาดใจคนที่ไม่ถูกใช่ไหมครับปู่
<laughs> ที่ไม่ถูก เขาก็ด่าเราอีกนะ
อืม ครับ
ก็ด่าเราอีกนะ
เหมือน เหมือนเราไป
คอมเมนต์อีก
เหมือนเราไปนี่เขาใช่ไหมครับ เยาะเย้ยเขาใช่ไหมครับปู่
ใช่มาเต้นแรงเต้นกลางไม่ได้ปูปูไม่แสดงออกปูมองแล้วภาพมันไม่สวย
ครับ
ต้องมองมองต่างมุมอีกมุมหนึ่งว่าอยู่เฉยๆนิ่งๆ
ครับ ครับ
ดีสุด
ครับ
เวลาเขามาถามเราค่อยบอกเพราะว่ายังไงก็อยากเป็นนิสัยนักปราชญ์ก็เงียบไป
ครับ
สติให้ดีตั้งสติให้ดีเลยว่าอย่าไปโวยวายอย่าไปเต้นแรงเต้นกาเสียงดังอะไรต่ออะไร
ครับ ครับ
แสดงว่าบ้านอื่นเขาได้ยินเขาว่าบ้านนี้เป็นอีหยังวะ
อื
เซลเซลเซลนี่เขารู้เลย
ม ครับ ครับ
แล้วก็มาจัดเลี้ยงจัดฉลองกันใหญ่โตนี่เขาก็รู้นี่แสดงออกไง
ครับ
แต่ปู่เงียบก็ยังไม่ได้บนบานศาลกล่าวปู่ดอกเพราะว่านู่นวันพระที่ยี่สิบห้าปู่ถึงจะเลี้ยงปู่
อ๋อ
แต่พรุ่งนี้วันพระก็จะเลี้ยงธรรมดามีของหวาน
ครับ เลี้ยงปู่ศิลา
ปู่ ปู่นิสัย
ครับ ก็คือถูก
เรียบง่ายแบบว่าเราเราไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าวท่าน
ครับ
อืม
ดูเฉย
แต่ว่าปู่ท่านก็ให้มา
ครับ
สอง งวดแล้ว งวดที่ สาม งวดนี้เนาะค่ะเนาะ ถ้ากลับหัวเลขธูป
ดูมันจะเป็นตั้งแต่งวดเจ็ดแปดมันนะที่เข้ามา
อืมค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราเราไปอ่านขึ้นตอนแรกมันก็มันก็ออกทางลงตัวนี้ละงวดที่แล้วเราออกออกลงมันก็อ่านขึ้นไง
ครับ
แต่แล้วมางวดนี้ทั้งขึ้นทั้งลงเลย
อืมครับ
มาหกเจ็ดก็ถูกมาหกสองก็ถูกมาเก้าสองก็ถูก <laughs> ถูกหมดเลย
ค่ะ
ครับ
รู้รู้รู้ใจแล้ว
ครับ
ถ้าไม่มาสามก็มาสองแค่นั้น
ครับ
แต่ว่าภูมิของปู่ดีนะคะ เพราะว่าส่วนมากที่ไปถ่ายมาเวลาได้ศาลปุ๊บ เลขมันจะไม่เข้าเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ส่วนใหญ่เขาพูดกันอย่างนั้นแหละ
อืมแต่ของปู่ได้ศาลใหม่ปุ๊บ
อืมครับ
ยิ่ง ยิ่งเข้ากว่าเดิมนะคะ
ตอนแรกตอนแรกก็ไม่ให้เนาะเฉยๆไม่ถูกเลย
ค่ะ
ครับ
ไปคนละเรื่องเลย
ครับ
ตอนแรกปู่ฝันแม่นเลยนะแต่ก่อนเดี๋ยวนี้มากุมารสองคนน่ะมาหลอก
ครับ อื
อืม ค่ะ
ม
กุมารสองคนนี่ผู้หญิงสองคนเป็นเด็กมาหลอกกุมารนี่หน้าตาน่ารักนะไม่ใช่กุมารหน้าขี้เหร่เนอะแต่เป็นกุมารที่ขี้เหร่นะมันผีที่มาหน้าตาเหมือนยักษ์อะไรนะดูไม่ได้หน้าเปื่อยหน้าเละนั่นไม่ไม่ใช่กุมาร
อ๋อ ครับ อ๋อครับ ครับ
กุมารยังเป็นเด็กน่ารัก
อืม กุมารเป็นเด็กน่ารักเนาะปู่เนาะ
ใช่
ครับ
ถ้าไปเห็นอย่างอื่นมันไม่ใช่ไม่ใช่กุมารมาโกหกเราบอกก็ไม่ถูกดอก
แต่ ครับ
ค่ะ
ไปคนละเรื่องเลย
อืมครับ ครับ นี่หรือเปล่าครับปู่ที่เขาเรียกว่าผีหลอก
ผีหลอกคน
ครับ ผีหลอกนะครับ ก็คือผีนี่บางทีก็ไม่ได้รู้จริงเนาะปู่เนาะ ขนาดคนยังมีคนรู้จริงกับคนที่รู้ไม่จริง
ใช่
อืม ผีก็อาจจะเป็นเหมือนกัน
คนไม่ ก็ดูตอนเป็นคนยังไม่ฉลาดเลยพอตอนตายทำไมเก่งแต่ไปไปไม่ได้ไปกรุงเทพทุกทีเลย
ครับ
ไม่รู้ว่าเขาออกหวยตรงไหนไม่เคยเข้ากรุงเทพ
ครับ
ก็มืดมนแปดด้านเหมือนกันนะอ่า
ครับ
อย่าง
อืม
ปู่เคยพูดว่า สูตรของปู่นี่ หวยของปู่นี่ ปู่ให้มาได้มานี่ไม่ได้ลงทุนอะไรมาก
ครับ
ไม่ต้องไปเย็บขันห้าขันแปด <laughs> ไม่ต้องไปเย็บใบสีไม่ต้อง ธูปขอธูปจุดธูปจุดเทียนว่ากัน ร่างทรงอะไรเอาจนเหนื่อยไปดึกดึกดื่นดื่นไปนั่งสมาธิไม่เอา
อืมครับ ครับ ก็คือใช้
ก็ปู่ใช้ปากกากับสมุดเขียนอยู่คนเดียวนี่แหละ
ครับปู่
ตื่นตอนตอนตีสี่ตื่นมาแล้วเปิดไฟก็ทำการบ้านเลย
ครับ อืม เหมือนใช้ความคิดตัวเอง งี้ใช่ไหมครับปู่
อ่าใช่เพราะนอนอิ่มไง
ครับ
เพราะปู่จะพักผ่อนมากที่สุดเพราะว่า พอข่าวจบข่าวสองทุ่มจบข่าวพระในในพระราชวังจบก็ปิดไฟนอนเลย
ครับ
นี่คือเราต้องการพักผ่อน เรานอนอิ่มก็ตื่นประมาณตีสามครึ่ง
อืม ครับ
ทุกวันเลยไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกก็มันถึงเวลามันนอนอิ่มเลย
ครับ ครับปู่
เราล้างหน้าแปรงฟันก็มาทำการบ้าน
ครับ อืมพอ
ก็มี กิจกรรมอะไรก็มาเสียบปลั๊กกาน้ำไว้ต้มต้มน้ำชงกาแฟ
ต้มน้ำร้อนแล้วก็มาโชว์ เอ๊ย มา มาเขียนเลขใช่ไหมครับปู่
ชงกาแฟ ตั้งกาแฟให้เย็นแล้วก็เขียนเลข
ครับ
จิบกาแฟไปก็ สมาธิดีมาก
ครับ อืม มันนิ่งใช่ไหมครับปู่
มันนิ่ง
อืม ก็คือชุด มีท่านผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะ แต่ว่าลงคลิปไปเมื่อวานคอมเมนต์บอกไม่เห็น แต่มาไลฟ์สดวันนี้คนเห็นแล้วครับปู่
เห็นอะไรใช่ไหม
สงสัย เอฟ ซี ไปดูย้อนหลัง
ใช่
บางคนก็ว่าโอ้เห็นลูกหลานเสียดาย
ค่ะ
ซื้อไม่ได้ซื้อดวงไม่ถึง เนี่ย อย่างเงี้ยเห็นหลายท่านอยู่
อืม
แต่ว่าไม่สามารถที่จะไปหยิบจับได้ เพราะว่าไม่
มันก็
บางคนก็บ่มักนำบ่นะ
เข้าบาง มันก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ของปู่มันหลุดไปสองสามงวดก็ยอมรับเพราะว่า
อืม
บางทีงวดที่เข้า แอดมินก็ไม่มาไม่ได้ลง
ครับ
บางทีก็อย่างงวดสามสองว่าได้แล้วจะเอาไหมไม่ต้องไม่ไม่เอาไว้เอาไว้สุดท้ายคงท้ายไม่มาอีก <laughs> ออกมาจริงๆ
ครับ ครับ
มันมีมันมีคาดเคลื่อนจนได้ครับ
ครับ
ระหว่างการเดินทางเนาะไป
ครับ
ไม่รู้ไปตั้งแต่เช้าจนค่ำมืด
ครับ
ยังไม่กลับบ้านเลย
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างงวดนี้แอดมินก็นอนโคม่าอยู่โรงพยาบาลเนาะ
ก็มานอนอย่าง
เจ๊น้อง แอดมินน้อง สองคืนก็เลยไม่ได้มาหาปู่ แต่ว่าเลขปู่เนี่ยมันเข้าตั้งแต่ต่องวดแล้วเนาะ
ใช่
ครับ สาม
ก็ก็พอเห็นตัวใหม่มาปู่ก็คำนวณนะปั๊บได้เลยไม่ถึง เอาเอาอย่างมากก็สิบห้านาทีปู่ก็ทำเสร็จแล้วไง
อืม
คำนวณนะ
ครับ
คำนวณแล้วก็มาทบทวนใหม่ว่าผิดพลาดตรงไหน อย่างงวดที่แล้วให้ไปยังผิดพลาดเลยพอมานั่งดูเมื่อคืนเอ้า
อืม
ผิดพลาดนี่วะ
อืม ชุด สอง ตัวน่ะบ่ค่ะ
เออ
ที่จริงสอง
อ๋อ
ตัวก็จะเข้าใช่ไหมคะ?
จะเข้าถ้าถ้าถ้า ทำเป็นสี่ตัวมันเข้า
ครับ
อืมค่ะ
เพราะมันมีเก้ามีสี่ใช่ไหมแล้วก็มีสองมี เจ็ดหรืออะไรตัวหนึ่ง
อ๋อ มันก็จะเป็น เก้าสอง อีกใช่ไหมคะถ้า
แต่
สองตัว
ก็ก็ได้ก็เก้าสอง
เหมือนเหมือนย้ำ เก้าสอง อีก
ก็ย้ำเก้าสองอีก
อืมค่ะ
อืม ครับ
แต่มามาทดสอบดูเมื่อเช้านี่เอ้า มันเข้าเก้าสองตัวตัวแรกเลย
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเป็นสี่ตัวนะ มันตรงตรงเลย
อ๋อ ครับ
อ่า
อ๋อ แสดงว่าสูตรสามตัวก็เข้า สูตรสองตัวก็เข้าใช่ไหมครับปู่
ใช่เข้าตรงกันเลย
อ๋อ ครับ นี่ปู่ปู่ใช้เวลาคิดค้นนานไหมครับปู่สูตรแต่ละสูตรที่ปู่ได้มา
ไม่นาน เพราะว่าเรามีแบบเขียนเอาไว้นานแล้วไง มีแบบอย่าง มีแบบแผนเอาไว้ทำแผนเอาไว้เลย
ครับ
ว่าตัวอย่างตัวนี้เก็บไว้ตั้งแต่ปศก็มีหมดลองไปเก็บมาดู แล้วมาลองทำใหม่
ครับ
มันจะมันจะเดินไปกี่เดือน มันจะหยุดไปกี่ปี เราก็จำไปเลย จะไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งของเก่า
ครับ
เพราะว่าของเก่าบางคนลืมหมดแล้วก็ไปทำใหม่ มันมันยิ่งไปใหญ่เลย
ครับ
ของพวกนี้มันจะหวนกลับมาใหม่
อืม ครับปู่
ถ้าไอ้สูตรข้างฝาปู่กลับมาอีกก็จะได้อย่างนี้แหละ
ครับ
ต่อกันเลย
ครับปู่
ชุดเดียวชุดเดียว แล้วเมื่อไหร่จะถึงวันนั้น <laughs> ยังว่าอยู่
อืม ครับ ก็คือว่าช่วงไหนมันอยู่ที่ช่วงระยะเวลาว่าฉุดสูตรไหนมันจะเดินดีใช่ไหมครับปู่
ใช่
อืม ครับ แล้วที่ว่าเดินติดติดกันน่ะ สูตรสูตรไหนครับปู่ที่มันเดินติดกันมากที่สุด
สูตรข้างฝา
ข้างฝากี่งวดครับปู่
แปดงวด
แปดงวด อืม ครับ แต่ว่าอันสูตรล่าสุดที่ปู่ได้มาเนี่ยมันกี่งวดครับปู่
อ่างวดที่หกนี่เมื่อวาน
ครับ
ว่าออกไปก่อนนู่นสี่งวด
ครับ
แล้วก็มาผิดงวดเมื่อกี้งวดหนึ่ง
ครับ
อ่าก็มาเข้าเต็มๆงวดนี้ คอยดูงวดต่อไปนี่คิดว่าปัง
อ๋อ ครับ ครับปู่ ถ้าว่าสูตรมันยังเดินอยู่มันก็จะปังตามสูตรเลย
ปัง ปังปังจนขนลุกเจ้าของว่าเป็นไปได้ยังไงวะ
อืม
เข้าตรงๆสามตัวไม่ไปไหนเลยหลักหลักร้อยก็คือเก่าสามคือเก่า
ครับ ครับ ครับ
แค่เปลี่ยนแค่เอาเก้าออก
ครับ
ก็ไม่ใช่เอาห้าออก
ครับ
เอาห้าออกเก้ามาแทนห้าสองอยู่คือเก่า
ครับ
อืมค่ะ
ใช่ไหม
อืม เปลี่ยน เปลี่ยนแค่หลักสิบเนาะปู่เนาะ
เปลี่ยนแค่หลักสิบเอง
เออ สามเก้าสอง สามห้าสอง เออ แล้วคิดว่าปู่งวดนี้ งวดนี้ปู่คำนวณไว้เป็นเลขสองตัวใช่ไหมครับปู่
สองตัวให้ไปก่อนแต่ว่าสามตัวอ่าเงียบเงียบเงียบไปก่อน
ครับ ครับปู่
กลาง ๆ งวด ท้าย ๆงวดเนาะค่ะเนาะ
อา ครับ
เป่าเทื่อเดียวเลยเนาะค่ะ
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวไอ้คอลเซ็นเตอร์จะยิบออกไปอีก
อืม
<chuckles>
ค่ะ
ครับ ครับปู่ เนาะ เดี๋ยว
ตอนนี้ตอนนี้รู้กันแล้วรู้กันว่า ทีหลังอย่าทำแบบนี้ไอ้คนที่ทำก็เกินไป
ครับ
ชอบล้างมือเปิบไม่ดีหรอก
<chuckles> ครับปู่
เขาก็จำได้ของเขาว่าเขาออกตัวไหนก่อนเขาเปิดตัวไหนก่อน
ครับ
ก็ไปวิ่งลอยเอา <laughs> ไม่ไหว
ครับปู่ ก็เห็นอยู่นะครับปู่ แต่บางคนก็ทำแบบไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ไม่ชี้ อย่างเงี้ยนะปู่เนาะ <chuckles>
ว่าเลขมีที่มาเลขมาจากเกาหลงเกาหลีก็ว่ากัน
ครับ
<laughs> โกหก
<chuckles> ครับ
กูก็โดนกันโอ้ตัวนี้โกหก
ครับ ครับ
แต่ก็ไม่ยอมบอกนะเขาบอกนู่นจะไปบอกใกล้ๆวันเขา
อืม <chuckles> ครับ
แล้วสูตรสอง
ครับ
ตัวของปู่ที่จะปล่อยวันนี้มันเข้า เก้าสอง ด้วยใช่ไหมคะ?
ข้าว
อ๋อ ค่ะ ก็คือเป็น
อืม
อันนี้มันเป็นสูตรบนได้ไหมคะ
อืม
สอง ตัว
มันเข้าบนก็มี
อ๋อ
อ๋อ
เข้าบนก็มีงวดศูนย์
ค่ะ
ครับ
เก้ายังเข้าบนเลย
ครับ
แต่ก็มีโอกาสไปล่างใช่ไหมคะ?
ก็ไม่ยากหรอกคูณเอาแค่นั้นแหละ
อ๋อ
คูณเอากลับเอา
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าสถิติมันนี่มาบนหลายกว่าแม่นบ่ค่ะ
ไม่ มาบนหลายกว่า
อืมครับ
อืมค่ะ
แต่
คือปู่ใช้ใช้เลขสามตัวแต่ทำได้แค่สองตัว
ครับ
ค่ะ
ก็ที่บอกแล้วเอาเอาเอางวดก่อนนู่นแล้วก็มา รวมงวดนี้
ครับ
มาตั้งกันแล้วก็หาโจทย์มาใส่กัน
ครับ
ได้คะแนนออกมาตัวไหน
ครับ
เอายอดตัวไหนมาใส่ตัวไหนหลักสิบหลักหน่วยที่นี่ มันก็ไม่แน่บางทีมันกลับได้ก็ ขึ้นลงขึ้นล่างขึ้นบนลงล่างก็ไม่แน่
อืม ค่ะ
เราเราเราจับทันแล้วก็ก็ถูก
ครับ
ถ้าจับไม่ทันไปซื้อตรงๆเลยไม่ได้หรอก
อืม ครับ
เพราะว่าของเขามันลูกกลม
ครับ
ลูกบอลเขานะ
ครับ
งั้นวันนี้เราเอาสองตัวเนาะค่ะเนาะ
เอาสองตัวไปก่อน
ครับ
มีมีตัวไหนบ้างคะปู่ หน้าต่อไป ขึ้น
มีเจ็ดห้ากับสองศูนย์
เจ็ดห้า กับ สองศูนย์
สองไม่ไปไหนแล้วนะสองกลับมาอีกแล้ว
อื
จะอยู่นาน
อืม
ม
ก็สามเนี่ยไม่หนีเลย
ครับ
อืม
วันนี้ก็ยังอยู่อยู่สาม
ค่ะ
ครับ
หลักร้อยเหมือนเดิม แต่สองตัวหลักสิบหลักหน่วยใกล้ๆกันนั่นแหละ
อืมครับ ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ๋อ สาม ยังเดินดีอยู่เนาะ
อืม
ยังเดินดีอยู่เข้ามาสามสี่งวดแล้ว
ค่ะเนาะ อืมค่ะ
ตั้งแต่นู่น
อืม
ตั้งแต่สามแปดแปดมา
โอ
ค่ะ
้
ไม่ไม่หนีเลย
ครับ ครับ โอ้ สี่งวดเลยนะปู่ สาม
จำไว้
แม่นค่ะ
สามหลักร้อย สี่งวดแล้ว
ใช่
ครับสี่งวดแล้ว
สามแปดแปด
อีกงวดหน้ายังมีอีก
โอ้งวดหน้ายังมี
อืม
ยังติดมาอีก
อีก
<laughs> สาม
ปีนี้นี่
อืม
สาม เดินดีกว่า หก กับ เก้า เนาะ
เ
อื
<chuckles>
ห็นไหม
ปีกายนี่มีแต่
ม
หก กับเก้า
ใคร ใครว่ามันดับอย่าไปเชื่อ
ค่ะ
ปู่ไม่ไม่ไม่ทำแล้วก็ปู่ไม่โม้ไม่คุยว่า เอาเงินมาใส่กระสอบเงินกระสอบเอากระสอบมาใส่เงินอันนี้ปู่ไม่ไม่ประมาท
ครับปู่
อืม
คือ หลักการพูดนี่มัน ฆ่าตัวเองไม่ดีหรอก
ครับ ก็คือ ปากอาจจะทำร้ายเรา อย่างงี้เนาะปู่เนาะ
ทำลายตัวเอง
ครับ
เพราะว่า
ของเรามันเข้าสาม
มัน
ตัว แต่ว่ามันก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะปู่เนาะ
ก็
ครับ
ชอบไม่อวดไม่โอ้นั้นพระกะลีห่อทองอย่างปู่ผู้พูดน่ะมันดี
ครับ
ค่ะ
คือถ่อมตัว พูดอย่าเวอร์
ครับ
เพราะมันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะค่ะ
มองไม่เห็นบางคนนี่
ครับ
อืม
โอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่พอเอาพันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ปู่ไม่พูดหรอก
อื
อืมค่ะ
ปู่ฟังแล้วบอก
มครับ
มันเวอร์
ครับ
โอ้อวดไปไม่ดีของพวกนี้เพราะว่าเทวดาท่านก็รับรู้ว่าใครดีไม่ดีใครซื่อสัตย์ไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพ
ครับ
อย่าไปทำลายตัวเอง
ครับ
ถ้ามันผิดมาฆ่าตัวเองไงปากเราปากเป็นเอกอยู่แล้ว
อืม ครับ
วาจาก็ต้องศักดิ์สิทธิ์
ครับ
การพูดการคุย ให้มี ที่ต่ำที่สูงไม่ใช่พูดหลวมปากพูด
ครับ
คนอื่นก็ฟังแล้วเขาเหม็น
อืมครับ
พูดไม่เข้าหูเขาก็ว่าไป
ครับ
คนไหนดีทำดีพูดดีนั่นแหละ
ครับ
สีแก่ปาก
ครับผม ก็เลขตัวนี้นี่ก็คือว่าสามารถไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้ใช่ไหมครับปู่
ได้ได้เลยสองคู่นี่ไปซื้อเลย
อืม ครับผม แต่ว่าให้ท่านผู้ชมพิจารณาแนวทางก่อน เพราะว่าสูตรคำนวณมันมีเข้ามีหลุดเนาะปู่เนาะ
มี
อืม แนวทางมันมีเข้ามีหลุดนะครับ
แต่ปู่ไม่แน่แนวว่ามีเท่าไรก็ทุ่มขายบ้านขายนาซื้อไม่เอานะ
ครับ
เอาเท่าที่กำลังเราพอ ผิดก็ไม่เดือดร้อนเหมือนปู่เนี่ย
ครับ
เฉยๆผิดก็เฉยๆเราไม่ได้ทุ่มมากเลย
ครับ ครับ
แต่เวลาถึงวันของเราเนี่ย ปู่ลงทุนไม่ถึงสองร้อยเลย
ครับ
ได้เงิน สี่หมื่นห้าหมื่น
อืม
อืม
คิดดู
ค่ะ
ครับ
มันเลยเชื่อนะ
ครับ
ปู่ยังงงโอ้โหเป็นไปได้ไง
ครับปู่
เราก็หยิบจับไว้ แต่พอฟังเนาะค่ะเนาะ
อืม
ถ้าปู่ไปทุ่มตัวละสามร้อยสี่ร้อยโอ้โหนับไม่ถ้วนเงินเนาะ
อืม ครับ มันอยู่ที่จังหวะหรือว่าดวงของเราด้วยใช่ไหมครับปู่
แต่ว่างวดหน้านี่ปู่จะทยอยประมาณห้าห้าเจ้า
ทยอยห้าเจ้า อ๋อ
ใช่
เพราะว่าจักเขาสิรับบ่เนาะ <chuckles>
เออ
เจ้าเดียวเขาจะไม่มีจ่าย
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม ครับ
เผื่อมันออก สาม ตัวตรง ๆ อีกเนาะค่ะเนาะ
แต่ตรงๆอย่างงวดนี้ไม่มีจ่ายแน่นอน
ครับ
อืม ค่ะ
ถ้าไม่ต้องฟันเยอะฟันแค่ตัวละสองพันนี่ก็ก็เละแล้วจมูก
อืม ครับ คิดว่าตอนนี้น่า น่าจะรู้กันหมดแล้วว่าปู่สามตัวตรงเนาะ <chuckles>
ใช่
อืม
คิดว่าก็น่าจะพูดต่อๆกันเนาะปู่เนาะ
ก็ปู่ก็เงียบๆอยู่คนเดียวเพราะอยู่กระท่อมไปนาปู่ไม่พูดนี่ใครรู้ปู่จะบอกแต่คนที่รู้ใจรู้จักนะ
ครับ
สนิทสนมกันอย่างแม่ดอกไม้คนแรก
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปุ๊กอยู่กรุงเทพ
อืมครับ
อืมเจ๊ปุ๊กเขาถูกไหมคะ?
ไม่ถูก
อ
อ๋อค่ะ
ื ม
เสร็จแล้วก็แม่
ครับ
แม่สมพรที่อยู่เพชรบูรณ์คนคนที่สอง คนที่สามเมื่อวานคุยกัน
ครับ
ก็บอกว่า ของปู่ได้สามเก้าสองเนอะแกบอกฉันชอบสามสองก็ว่าเมื่อวาน
อืมชอบสามสอง
มันเป็นเลขดังเนาะค่ะเนาะ อือ ก็เลย
เออครับ
ชอบสามสองก็สามเก้า
ค่ะ
ครับ
สามสอง นี่ดังคักงวดเมื่อกี้นี้นะคะ
เออ
อืม
แล้วเจ๊ใหญ่มีโชคไหมคะปู่?
ไม่มีแกแกบอกได้นิดหน่อยนี่แหละ
อืมครับ
นี่แหละคุยกัน
ครับ
ก็ เราเป็นสะพานบุญหากันมีอะไรคุยกันว่าได้ตัวไหนเด่นตัวไหนชอบตัวไหนไง
ครับ เหมือนประมาณว่าเอาเลขที่ตัวเองมีอยู่เป็นอาจารย์มาปรึกษากันอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ใช่ กัน
ถ้ามันตรงกันก็ ก็ดี ก็มั่นใจขึ้น
เออว่า
อย่างงี้ใช่ไหมคะ?
อืม
ของใครจะเป็นแนวทางที่ถูกใจ
ครับ
บางคนว่าฉันชอบแปดหนึ่งไม่เข้าหู <laughs> บอกเอาวางไว้ก่อน
อ๋อ แปด
ปู่ปู่ไม่ไม่มีในใจเลยบอก
ครับ
เอาวางไว้ก่อนไม่มาเลยนะ
แปดหนึ่งอยู่ไกลทีบเลยนะปู่เนาะ
เออ
แปดหนึ่ง นี่ออกยากเนาะ ปีนี้นะคะ
เออ
ไม่มาเลยก็เลย
ครับ
มีหลายคนที่จะถ้าเชื่อกันนะโอ้ยไม่มีเงินซื้อหรอก
ครับ
ปู่มั่นใจว่าเอาของเราเองนี่แหละ
ครับ
ยังไงผิดถูกของเราเอง
ครับ
อืม
ไม่ต้องไปคิดมาก
มั่นใจของตัวเองนะปู่เนาะ
แต่ก็แปลกว่าไม่มีตำรวจมาล้อมวงเหมือนเที่ยวก่อนนะ
ครับ
ไม่สะกิดเลยทั้งๆที่เราได้สามตัวแล้ว
อืม ครับ
อืม แบบว่าบ่ฝันย้ำจั่งซี้บ่ค่ะ?
บ่
เออ ไม่ได้ฝันเกี่ยวกับอะไรเลยเนาะปู่เนาะ
ไม่ไม่ไม่ฝันเลย
ค่ะ
อืมครับ
แต่ฝันไปในในทางดีแหละแต่ว่าไม่จำเพราะว่าไม่ได้ฝันร้ายเลย
ครับ อืม ครับ แล้วสูตร สูตรเคล็ดลับที่ปู่ใช้อยู่ ก็คือว่าเอาเลขให้เทวดาปู่ยังทำอยู่ไหมครับตอนนี้? ก็คือว่าหลังจากที่ได้เงินจาก จากการถูกเลขมา แล้วก็เอามาบูชาให้เทวดาใช้ก่อน ปู่ใช้ไหมครับ?
ยังบูชาอยู่
อ๋อ
อืม ทำทำยังไงบ้างคะปู่ ขอเคล็ดลับ
วิธีก็ถ้าได้ถ้าพรุ่งนี้หรือวันนี้ได้รับเงินใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
สามส่วนนะแบ่งนะเก็บไปใช้ตัวเองส่วนหนึ่งแล้วก็ไปทำบุญส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็บูชาเทวดา
ครับ ครับ
อืม
ถ้าถ้าได้พันหนึ่งก็สามส่วนก็แบ่งไป
ครับ
ค่าขนมเด็กบ้างอะไรบ้างช่วยแล้วแต่ใจเราจะชอบเราจะแบ่งใครอย่างปูนี่ก็แบ่งแล้ว
ครับ
โทรมาบอกปูว่าขอหมายเลขบัญชีนะจะให้คนละพันละพันใครส่งเลขบัญชีมา
อืม ครับ
คนที่รู้ใจที่โทรมาเมื่อวาน
อ๋อ ครับ
แต่ว่าแต่ว่ายังไม่ได้เงินเนอะยังไม่ไปหาเฒ่าแก่เลยเพราะว่าอาอาย
แล้วปู่ ครับ อืมครับ
เดี๋ยวเขาจะว่าเราอุ้ยเวลาถูกแล้วเห็นเลยเวลาไม่ถูกหายเงียบ <laughs> ก็จะว่า
อือฮึค่ะ
<chuckles> ครับ ครับ
ก็จะว่าก็ยังก่อนจะไปปู่ว่าเดี๋ยวโทรหาก่อนว่าว่างไหมคิดบัญชีให้ยังถ้ายังไม่คิดก็ยังไม่ไป
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าปู่ปู่ให้แอดมินมา
ไม่ใช่
หนึ่งพัน บาทเนาะเป็นค่าน้ำมันให้กับแอดมิน
อืม
ค่ะ
เอาไว้ไปถ่าย
อืม นี่แหละคือน้ำใจของปู่
อืมขอบคุณ
ครับ
คิดเอาไว้
ปู่มาก ๆนะคะ
ปู่มองเห็นคนแรกเลยนะ
ครับ
พอดีเงินนี่ก็ไม่ได้เงินอะไรหรอกเงินที่ปู่ขายไก่
ครับ
ปู่ได้ไก่ไปขายแล้วก็ได้เงินพันสี่ไก่สิบสิบสามตัวได้เงินพันสี่
ครับ
ก็เก็บเอาไว้ไม่จะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายแต่ว่าก็มีแล้วไงตอนนี้เหลือเฟือแล้วได้แล้ว
ครับ ปู่ได้แล้วเนาะ
ค่ะขอบคุณปู่มาก ๆ นะคะ
อืม ครับผม
ทีนี้ยังเหลืออีกชวนดูใจก็โทรไปหากันแล้วคุยกัน
ครับ
เพราะว่าเขาก็มีบุญคุณต่อกันเดี๋ยวเคยไปทำบุญร่วมกันที่บ้านหนองกรุงวัดหนองกรุงวัดไอ้หนองบัวน่ะที่นั่งรองก็
ครับ
เช้าคุยกัน
ครับ ท่านผู้ชมท่านนี้บอกขอให้แอดมินตามปู่ตลอด ผิดถูกบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับผม
อืม
ใช่
ท่านผู้ชมท่านนี้ก็ว่าเนาะ
แต่ว่าเหมือนเหมือนน้ำบ่อปู่จะไม่ให้แห้ง
ครับ
มันออกน้อยออกมากก็เหมือนกับว่าธรรมชาติเนาะ
ครับ
เวลามันไหลแรงน้ำแรงมันชุ่มฉ่ำมันก็ออกบ่อมันก็เต็มที่นี่วันไม่เต็มมันก็อาจจะตันแห้งมันก็มีน้อยบ้างมันธรรมดามีถูกมีผิด
ครับ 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 แล้วสำหรับท่านผู้ชม
ปู่
ท่านผู้ชมที่อยากดูดวงกับปู่ อย่างเงี้ยครับ ปู่ยังดูอยู่ไหมครับทุกวันนี้?
ยังดูอยู่แต่ว่าปู่จะซื้อโทรศัพท์ใหม่เพราะโทรศัพท์นี้มันติดต่อยาก
อ๋อ ครับ
คนที่อยากดูอยากให้เมื่อวานปู่ก็แชทไปบอกว่าเขาแชทมาบอกปู่อ่าลูกสาวฉันหายไปหลายปีแล้วนะหายสาบสูญเลยอยากให้ปู่ช่วยแก้เขาบอก
อ๋อ
ก็เลยก็เลยปู่แชทไปเหมือนกันพิมพ์ไปบอกว่าปู่ไม่ได้เรียนศาสตร์มาสายนี้ปู่
ครับ
ทำไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่า
ครับ
ถ้าเห็นคนที่อยู่ลายมือเขานั่นปู่เห็นปู่ได้อันนี้เขาไปทั้งตัวเอาเอามือไปด้วยมันไม่เห็นอะไรเลยปู่ก็ดูไม่ออกไง
ครับ อ๋อ ครับ
อืมค่ะ
ปู่ไม่ได้เรียนมาสายนี่
ครับ
มันไม่ใช่ร่างทรงมันคนละแบบ
อืม ปู่จะดูเป็นโหงวเฮ้ง
มันเงาโอเฮง
อ๋อ ครับ
ไม่เห็นตัวปู่ก็ดูไม่ได้
ครับปู่
ไอ้นั่นบอกหายสาบสูญยิ่งไม่ใหญ่เลยปู่ปู่บอกว่าไม่ได้ไม่เห็น
อ๋อครับ ครับครับปู่
ค่ะ
เพราะไม่ได้เรียนสายนี้มา
อืม ครับ
ทุกวันเลยมีแต่คนมาขอเป็นเพื่อนให้เพิ่มเพื่อนให้
ครับ
ทุกวันเลย
ครับปู่ ก็คือหลัก ๆ ที่ปู่ดูเกี่ยวกับดวง ก็คือจะดูเกี่ยวกับโหงวเฮ้ง อาชีพการงาน อย่างงี้ใช่ไหมครับปู่ อืม ก็คือดู
จะมีโชคไหม
อ๋อ จะมีโชคไหม
ได้แต่งงานไหม
ครับ
จะมีคนรักไหมอยากแต่งงานใหม่จะได้ไหม
ครับ ครับ
และจะร่ำรวยไหมจะได้จับเงินแสนไหม
ครับ ครับ
จะได้จับเงินล้านไหมปู่เห็นเลย
ดูจากลายมือ
ดูจากนิ้วมือ
อืม ครับ แล้วดูกับใบหน้า อย่างงี้ได้ไหมครับปู่
ได้ว่ามาใบหน้าดูคิ้วนี่คิ้วดูตาดูจมูกดูฟัน
ครับ
แล้วก็คนจะซื่อสัตย์ไม่ซื่อสัตย์อยู่กับฟัน
อ๋อ
ถ้าไม่ซื่อสัตย์นี่ฟันไม่เสมอกันไม่ซื่อสัตย์เลย
อ๋อ ครับ ครับปู่
แล้วใบหูน้อยหูใหญ่นี่จะบอกชาติตระกูล
อ๋อ ครับ
ชาติตระกูลตั้งแต่บิดามารดาเรานั่นแหละ
ครับ
ผู้ให้มา
อืม
อายุยืนไม่ยืนอยู่ก็คิ้ว
ครับ อายุยืนไม่ยืนอยู่ที่คิ้วใช่ไหมครับปู่
ใช่
อืม
อืม ครับ
มันประกอบกันกับระหว่างคิ้วกับหู
ครับ
และจมูก
ครับ
และคนที่ขี้เหนียวคนที่ชอบเปิดเผยความลับคนที่ปิดความลับมันก็อยู่กับจมูก
ครับ ดูทางโทรศัพท์ได้ไหมคะ ได้ครับผม
ได้ก็ดูโทรศัพท์แหละวิดีโอคอลโดยเลย
ครับ ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวแอดมินจะลงเบอร์โทรปู่ไว้ให้ท้ายคลิปเนาะ
เดี๋ยวให้ปู่ซื้อเครื่องใหม่ก่อนค่อยว่ากันเครื่องนี้มันไม่ไหวแล้วมันร้อนแต่ตั้งแต่ปู่เริ่ม
ครับ
ให้หวยมาไอ้เก้าหกสองมันสองไอ้หกเก้าสองแล้ว
หกเก้าสอง
อืม ครั้งแรกที่มาถ่ายปู่เนาะ
พังเลย
พังเลยโทรศัพท์
<chuckles>
ค่ะ
รับสายไม่เลยใช่ไหมครับปู่
ใครจะคิดว่ามันจะปังเนาะ
อืม คืองวดแรกเข้าตรง ๆ เลยเลขเม็ด
งวดแรก
เออ
เดียวนะคะ
นั่นแหละ ก็เรียนรู้จากกันมาตั้งแต่นู่นเลย
ครับ
อ่าแอดมินของปู่วันนั้นรับสายปู่คิดไว้ร้อยห้าสิบไม่ได้กินได้นอนเลยปู่
อืม ครับ ไม่ได้พักเลยใช่ไหมครับปู่
เข้าห้องน้ำปู่ก็ต้องเอาเข้าไปด้วย
ครับ แต่ว่าถ้าลงรอบนี้นี่ แล้วก็อีกนะครับปู่ น่าจะรับสายไม่เหมือนกัน
ก็ไม่เป็นไร
เพราะมันสาม ตัวตรงเนาะ
เออ เพราะมันสาม
ไม่เป็นไร
<chuckles>
ตัวตรงเนาะ
ปู่ปู่อยากให้ปลดหนี้ทุกคนแต่ละคนปู่อยากช่วยเหลือมากเลยบอกตรง
ค่ะ
ครับ ครับ
ปู่ไม่เก็บไว้หรอกเพราะสำหรับปู่นี่ลอยตัวแล้ว
ครับ
ปู่ได้น้อยก็ใช้น้อย
ครับ
ไม่มีกินมีใช้ไอ้เรื่องพวกนี้ผ่านหมดแล้ว
ครับปู่ ครับ แต่ว่าก็ ถ้าดูโหงวเฮ้งจะต้องทำอะไรบ้าง อืม ตอนนี้ลำบากมาก
ก็แค่แบมือให้ดู
ครับ
แล้วก็เห็นหน้ากันนี่แหละวิดีโอคอลเห็นหน้ากันอยาก
ครับ
ปู่จะถามเองว่าอ้าวเอียงหูซ้ายมาเอียงหูขวามาแบมือซ้ายมาแล้วก็คว่ำมือหงายมือ
ครับ
ดูนิ้วมือแค่นั้นแหละปู่ก็รู้แล้ว
อืม
คนที่อยากติดต่อเรื่องการขายที่ อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ๋อ
เรื่องการขายที่ต้องไปหานู่นเจ้าแม่ดอกไม้
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
คนคนนั้นถนัดมากเพราะว่าอาชีพ
ของปู่
เลย
จะเป็นดูแบบโหงวเฮ้งมากกว่าเนาะค่ะเนาะ
อืม ครับ
เรื่องขายที่ปู่ไม่ถนัดเลยไม่ไม่เคยขายได้เพราะไม่เคยไม่เคยไม่เคยนึกอยากจะทำเพราะเราไม่ไม่ได้มาสายนี้ไง
อืมค่ะ
อืม เหมือนประมาณว่าทำให้ขายที่ได้ อย่างงี้ ก็ไม่เคยทำเนาะปู่เนาะ
ทำ
ไม่เคยไม่เคย
อืม
อืม ครับ แล้ว
มีอยู่มีไปเรียนสินแสสินแสบอกแต่มันเยอะไป
ครับ
ต้องปฏิบัติหลายอย่าง
ครับ
ไม่ใช่ง่ายๆนะขายที่
ค่ะ
ครับ แล้วค่าครูปู่เท่าไรครับปู่?
ก็สี่สิบเก้าบาทนั่นแหละไม่ได้เอาเยอะ
อืม หรือว่าถ้าใครให้เกินกว่านั้นก็แล้วแต่
ก็
อืม
กำลังศรัทธาเนาะค่ะเนาะ
ถ้าให้ได้ห้าสิบบาทก็ไม่ต้องทอนนะนะ
อ๋อ อยู่อำเภอไหนจะไปหาเอง
ค่ะ
อ๋อรวมเพื่อเมือง
อืมเดี๋ยว เดี๋ยวโทรหลังไมค์ดีกว่าเนาะค่ะ
เอออยู่
จะได้สอบถามด้วย
ครับครับผม
นะคะ
ถ้าจะโทรโทรทางเลขทางนั่นทางไลน์มันรับไม่ได้เครื่องตอนนี้
ค่ะ
ย
<chuckles>
อ๋อแต่ว่าเบอร์นี้โทรได้อยู่แม่นบ่ค่ะ
อมรับว่า ได้เบอร์ธรรมดาโทรได้
ครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าตอน
แต่ว่าแต่ถ้าปูวิดีโอคอลไปนั่นได้แต่ให้แอดมินโทรกลับมานี่ไม่ได้เครื่องนี้ไม่รับ
อ๋
ค่ะ
ส่วนใหญ่ปู่จะเป็นคนลงทุนโทรไปหา
อครับ ครับผม อืม ก็
แต่ก็ยังพอพอได้อยู่ถ้าโทรไปหาแต่ว่ามันจะต้องตอนปู่ว่างเนอะบางทีจากเช้ามาเที่ยงนี่ยังไม่ว่าง
ครับ ครับปู่ ครับ
ค่ะ
ก็รู้ใจกันว่าจากจากบ่ายไปนี่ว่าง
ครับ
เพราะปู่ก็มีกิจกรรมหลายอย่าง
ครับ
จะต้องหาเงินค่ากับข้าวก่อน
ครับปู่
<laughs> เพราะว่าถ้าไม่ไปก็โดนด่าไม่ข้าวปู่ทำไมไม่ไปไม่ลามาไม่ไหวเลยไม่มีผักใช้เลยต้องบอกกัน
อืม
ค่ะ
ก่อนนะจะจะหยุดกี่วันกี่วันต้องบอกก่อน
ครับ
ค่ะ
บางคนก็อุ้ยวันนี้ฉันรวยไม่ไปหรอกเอาตามใจทางนู้นเขาบ่นล่ะเขาก็เขาก็เหนื่อยเขารอเรา
อ๋อ
ค่ะ
เราไม่ได้บอกได้ลาเขาใช่ไหม
อ๋อ ขนาด
เราเป็นคนใหญ่แล้วต้องซื่อสัตย์เราก็ต้องมีสัจจะว่าวันนี้ขอลาจากวันเออมีธุระ
ครับ ครับ ก็คือปู่ถูกได้ ก็ยังต้องทำงานเหมือนเดิมนะปู่เนาะ
ก็ทำเหมือนเหมือนเก่าเราไม่ประมาทเพราะว่าเงินทองอ่ะเราหาได้มันก็ไปได้
อืม ค่ะ
ครับ
อยู่กับเราไม่นาน
ครับ
วันนี้ก็เอา
ก็
เอา สอง ตัวไปก่อนเนาะค่ะเนาะสองชุดน่ะค่ะ
เอาสองตัวไปก่อน
อืม นะครับ
หรือว่าผู้ใดจับ สาม ตัวแล้วแต่มักก็ได้เนาะค่ะปู่
อืม
แล้วมันจะบอกเข่าเนอะสามตัวในนี้
ครับ
อืมค่ะ
เดี๋ยวรอให้ปู่คำนวณดี ๆก่อน
แต่ว่าเอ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 าคลิปหลัง
ค่ะ
ครับๆ
คลิปหลังจะไม่ให้คิดมากเลยให้ชัวร์เลย
ครับ ครับ
แต่อันนี้ก็สูตรบนเหมือนกันเนาะค่ะเนาะ
<laughs> แต่ว่าจะจะได้สองคู่นะเที่ยวหน้า
อืม ครับ
สองได้สองคู่เพราะเป็นตัวเด่นกับตัวรอง
เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวเราให้ปู่คำนวณแบบคักๆก่อนนะปู่เนาะ
อ่า
ค่ะ
นะก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางของปู่ฤาษีเนาะ
อืม
นะครับผมเดี๋ยวแอดมินจะตามให้
ค่ะ
นะครับ วันนี้ก็ถ้าติดต่อปู่ก็ทางเบอร์โทรเนาะนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอย่าอย่าโทรมาถามเลขปู่เนาะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเลขมันจะเคลื่อน
อืมแนวทางนี้ก็
เลยเลยไม่
ให้มาแล้วเนาะ
ไม่ไอ้เคลื่อนไม่เคลื่อนหรอกแต่ว่ายังไม่บอก
อืม อืมครับ
ค่ะ
ตัวถามเพราะว่า เราก็มี
มันสิอั้นเนาะค่ะเนาะ
สัจธรรมอยู่
ครับปู่
ยังไม่บอกก่อน
ครับ
วันนี้ก็เอาไป เจ็ดห้า แล้วก็ สองศูนย์ ก่อนเลยเนาะค่ะเนาะ
อ่า
ครับ
ชุดนี้กลับไว้นำบ่ค่ะปู่
นี่ไงน้องนี่งวด
ครับ
งวดงวดต่อไปให้ตัวนี้
อืม ครับ ครับปู่
ชุดตัว อั่น เจ็ดห้า กับ สองศูนย์ นี่กลับไว้นำบ่ค่ะปู่
กลับเด็กกลับ
อืม กลับไว้ด้วยนะครับ
อืมค่ะ
กลับไว้ด้วยเจ็ดห้ากับสองศูนย์
แต่นี่คือตัวตรงถ้ามาตรงๆตัวนี้คือกลับก็ ก็น้อยหน่อย
ครับ
ค่ะ
กลับกันทุน
ครับปู่ เนาะ โอเคนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับปู่ครับ นะครับท่านผู้ชมนี่เป็นแนวทางของปู่ฤาษีเดินดงนะครับ ชุดต่องวดนะครับ เสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ